สวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ มื้อนี้แม่น้องอดามาตามอาดวนพี่น้อง อาดวนบอกสองคนเฒ่าสองคนมาบอกเลขงวดที่แล้วพี่น้องวันหนึ่งกับสองมานำกันพี่น้องงวดนี้มาบอกเลขอีกแล้วพี่น้อง บอกสามตัวแข็งแข็งพี่น้องเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะว่าเพิ่นให้ตัวใด สวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ มื้อนี้แม่น้องอดามาตามอาดวนพี่น้อง อาดวนบอกสองคนเฒ่าสองคนมาบอกเลขงวดที่แล้วพี่น้องวันหนึ่งกับสองมานำกันพี่น้องงวดนี้มาบอกเลขอีกแล้วพี่น้อง บอกสามตัวแข็งแข็งพี่น้องเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะว่าเพิ่นให้ตัวใด
ค่ะหนาวสิได้ดังไฟผิงคือว่าเย็นเย็นถามอาดวนโค้งสุดท้ายอาฝันแล้วบ่ฝันเป็นโตบ่
ฝันเมื่อคืนนี่ยังวะ เอาดังให้
เพิ่นทำงานจักหน่อยเด้อค่ะ
มันเฮ็ดบ้านข้างๆมันต่อเติมไหมจ๊ะ
ว่าเพิ่นหยุดบ่ได้นะคะต่อเติมบ้านฝันจั่งใด
ฝันคือเก่าหรือเมื่อคืนนี่ก่อนสิแจ้ง
ค่ะ
ฝันว่าอันหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ผู้ใดมาบอกหนึ่งศูนย์หนึ่ง
จักแล้วสองยายนั่นแหล้วผัวกับเมียเพิ่นคือเก่าเนาะ
ผัวกับเมียคือเก่างวด
แม่น
คนที่มาบอกงวดที่ผ่านมาที่ว่าหนึ่งกับสองมานำกันเอา
แม่น บัดนี้เพิ่นละว่าสองตัวหนึ่งหนึ่งซะ
สองตัวหนึ่งเลขสามตัวตัวใดก่อนหนูจดบ่ทัน
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
หนึ่งศูนย์หนึ่งเลขสองตัวหนึ่งหนึ่ง
แม่น
อืม
ซื้อง่ายก็ดอกเนาะเลขก็ดอก
มันคือบอก
ซื้อง่ายบ่จักเทื่อ
ซื้อง่ายก็ตัดออกมากับศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเลย
แต่ซีซีก็หาง่ายบ่
ผู้หญิงก็เว้าคือกันผู้ชายก็เว้าคือ
ซื้อง่ายก็ดอก
แม่น
กันอืมผู้
ว่าเมื่อคืนนี้เอ้า
ผู้หญิงผู้ชาย
นอนเอ๊ะฝันบ่นี่ว่า
ผู้ชายผู้ผู้หญิงกับผู้ชาย
บอกซ้ำนี่เดี๋ยวบอกไล่ดอก
งวดก่อนเพิ่นบอกเลขหนึ่งกับสองมานำกันวันนี้เพิ่นมาบอกอีกแล้ว
มาเมื่อคืนนี่แหละ
หนึ่งศูนย์หนึ่งกับหนึ่งหนึ่งแต่ว่าฝันว่าผู้ใดเอาของมาให้
ฝันไว้จอยจอยครับรถเอาของมาให้พยามมันบอกเอามาให้
จ้า
มากับลูกมันนั่นแหละมากับประเทศนั่นแหละ
จ้า
มาเลยผัดเอามาให้เลยผัดขับรถไปส่งมันขับรถมันคือเก่าเลยไปส่งมันน่ะเมื่อคืนก็ยังไปวัดหนองแวงไปแล้วมั้งแต่ว่าเป็นลำเฮือนนี่จำได้ว่าอีดีนะ
ฮะ
อีดีน้องอีหวานน่ะ
จ้า
เออมันมันว่ามันว่ามันตายแต่มันไม่ได้ล่มมันมันว่ามันได้พศมันตายแต่พศอันพศสองพันห้าร้อยบ่แม่นสองพันห้า บ่แม่นพศสองพันสามสิบห้า
เพิ่นเป็นหยังตาย
มันว่ามันมันว่าเขายันมันลงเรือซะมันไปเที่ยว
แม่ ไปไปเที่ยว
มันไปเที่ยวซะ
อืม
เรื่องจริงบ่จ๊ะ
มันมันลงมาว่าเออ
เอออันไปกรุงเทพแล้วก็
ตายบ่เห็นก่อนนะนะ
ไปกรุงเทพแล้วก็หายไปเลยเนาะบ่มาบ้านจักเที่ยเขาเจ้าก็ว่ามีสองประเด็นคือตายหรืออ่าถูกขายส่งส่งประเทศนอกจั่งซี้นะ
แม่น อืม มันไปเที่ยว
แล้วหน้าตาเลาดี
มันว่าเขาเขา
น้องเอ่อน้องแม่หวาน
อืม
อืม
คุมื้อก็หาก็หาบ่พ้อบ่จ๊ะ
บ่บ่
อันนี้เพิ่นเข้าทรงเพิ่นว่า
แม่น
อ๋อ
กะหมู่
เพิ่นเพิ่นมาเข้าทรงเพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นตายแต่พศสามห้า
แม่นพศสามห้า
อืม
สามห้าแต่โดนแล้วแล้วแล้วเพิ่นบอกอิหยังบ่
โดนแล้ว บ่มีแต่ว่าส่ำนี้เอาบ่ได้เอาเลขมาโซะมาอั่นให้ติจักข้อยก็บ่รู้จักแต่ว่าข้อยพศสามสิบห้า
เออก็จำก็จำบอกเลขกันตัวนะ
แม่น
เพิ่นว่าเพิ่นตายแต่พศสามห้า
จ้ะ
แม่น
อืม
อืมตอนเพิ่นตายอายุเท่าใดบุ
บัด บัดนี้เออเขาบ่ได้ถามอายุซ้ำบัดนี้อั่น
ตายแต่โดนแล้วเดะหายสาบสูญไปเลย
อ๋อโดนแล้ว
เขียนใหม่โลดพี่เอ้ย <laughs> บ่บ่อันนี้นะ
สามห้า
อืมสามห้า
เห็นบ่น้องไปรำบ้านสิมไปรำบ้านสิม
จ้า
ได้สองโอ้ได้อันแปดสองเจ็ดเจ็ดแปดสองอันนี้
อืม
จ้า
มันละออกข้างหน้าแล้วก็ดี
อืมๆจ้ะ
อ
อืมื
ม
บัดนี้แปดสองก็บ่ซื้อแปดสาม
อืมเพิ่นก็บอกตัวเดียวเนาะ
แต่ว่ามื้ออื่นก็สิไปรำอีกแล้วไปรำบ้านสิม
อ๋อ
อืม
อาจิม
มีส่ำนี้แม่นบ่
มีซ้ำนี่เหรอ
งวดที่ผ่านมานี่เพิ่นฝันว่าผู้หญิงกับผู้ชายมาบอกว่าเลขหนึ่งกับสอง
มานำกัน
มานำกันมาเลขออกสองหนึ่งงวดนี้เพิ่นบอกว่าเลขมาหนึ่งศูนย์หนึ่งกับหนึ่งหนึ่งนะคะแต่ว่าเอ่อเพิ่นไปเข้าทรงหาคนที่ตายไปหลายปีแล้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นตายตั้งแต่พศสามห้านะคะหายสาบสูญเลยนะคะคนเอ่ออยู่แถวหมู่บ้านนนทิยานะคะรุ่นน้องนะคะตายหลายปีแล้วส่งหาเพิ่นบอกว่าเพิ่นตายตั้งแต่พศสามห้าหรือว่าเพิ่นบอกเลขหรือเปล่านะคะนะคะสำหรับแนวทางของอาดวนน้อยๆเด้อค่ะหนึ่งศูนย์หนึ่งกับหนึ่งหนึ่งกับสามห้านะคะ
ซื้อง่ายกระดอพี่น้องเอ้ย
ซื้อง่ายอีหลี
อืมเลขเบิดเนาะ
อืม
เลขเบิ้ลหลายคนยังได้เห็นเลขเบิ้ลเฮาเนาะโอเค
อืมเพราะว่ามันออกเบิ้ลเนาะ
อืม
แม่น้องอาดาว่าคันเบิ้ลสิบ่กินข้าวแม่นบ่
สิกินมาม่า <laughs> แม่
สิกินมาม่าแม่นบ่คันเบิ้ล
เกือบออกหน้าเกือบสิบ่ได้กินข้าวแล้วเว้ย
น้องดา แม่น้องดาจะได้กินมาม่าพี่น้อง
ออกสองสองหนึ่งแล้วว่าค่ะแต่มันหนึ่งสองสองมันแพ้อดข้าว
แม่น บ่ได้กินข้าวแท้ๆ
มาม่าทุกมื้อทุกมื้อผมก็สิกลายเป็นเส้นมาม่า
วันนี้บ่สิบ่ได้ให้สิบ่เจาะจอยกว่าเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย
ๆอังสิเปแลงแซงเลยติ
ให้สิเป็นหลังเจงกว่าเก่าอะนะ
คนหนึ่งผู้น้อยเนาะ
อืม
อืม
เรียน
มารับตรงนักเรียน
โรงเรียนใดจังนะ
รวมมันดิบ
อ๋ออ๋อโรงเรียนบัณฑิต
อันบ้านหลังนั้นที่ว่าลูกเพิ่นตายรถชนแล้วเพิ่นมาเข้าฝันอีกบ่ค่ะ
บ่
เงียบไปเลยเนาะ
มีตั้งแต่บ้านหลังนั้นตายอีก
เอ้าบ้านนี้คือตายหมู่บ้านนี้คือตาย
เอ้าก็ตาย ทำงานก็ตายอยู่เส้นเลือดในสมองแตกตาย
อ่าอายุส่ำใด
อายุเพิ่นห้าสิบเก้าปี
อืม
บ้านเลขที่เพิ่นเก้าสิบสอง
อืม
เก้าสิบสองอันนี้สองเก้าที่เพิ่นกลับกันก็เฮือนหลังนี้
อืม
อายุห้าสิบเก้าปี
อันเรือนหลังนี้เรือนหลังนี้เพิ่นเข้าทรงซื่อๆเนาะ
พร้อมพญาไส้นั่นล่ะ แม่น
เข้าทรงซื่อๆเพิ่นอยากที่เพิ่นสาเหตุเพิ่นเข้าเพิ่นอยากรู้บ่ว่าน้องเพิ่นตาย
บ่มาปัวยายล้อม
อ๋อมา
ยายล้อมเพิ่นบ่มีแรง
อ๋อบ่สบาย
เอาหมู่แม่ยายมาลำหมู่อามาลำ
เข้าทรงไอ้ผีฟ้าน่ะบ่
บ่พญานาค
อ๋อพญานาคอ๋อ
ลำเทียม เดี๋ยวนี้เอาคู่พญานาค
อืม
ปัวคนเศร้าหลายแล้ว
จ้า
ก็สิวันศีลมื้ออื่นเพิ่นปาดตับมาเลย
จ้ะ
อ่านคนเหล่าปัวเซาบ่
นี่คนเราบ่เคยสิเศร้าเนาะ
อืมถ้าเซาหนูสิเอิ้นไปปัวไทบ้านหนูนี่นะ
มันอยู่ที่ใจ
คันปัวเศร้ากับปัวเพราะอาเป็นเว้าหลายไป
ห่วยใจร้ายแหม กินเหล้าดี
อยู่ที่ใจ
นอนทั่วที่ทั่วเดน
เว้ย อ้าวสรุปแนวทางของอาดวนคนงานเพิ่นก็พักงานให้เพิ่นว่าเสียงดังนะคะอาดวนฟันน้อยๆนะคะฟันน้อยๆฟันว่าผู้หญิงกับผู้ชายบอกว่าเลขจะมาหนึ่งศูนย์หนึ่งกับหนึ่งหนึ่งนะคะแล้วเพิ่นก็เข้าทรงคนบ้านข้างๆนะคะเพิ่นบอกว่าเพิ่นตายตั้งแต่พศสามสิบห้าบ่รู้ว่าเพิ่นบอกเลขหรือเปล่านะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะถ่ายเฉยๆเด้อพี่น้องคลิปนี้จะลงได้บ่รู้เพราะมันมีเพลงอยู่ข้างบ้านเนาะ
มีเพลงอืม
อืม
นะคะทางคนงานเพิ่นก็เฮ็ดงานก็เลยถ่ายบ่หลายขอบคุณอาดวนหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะค่ะก็เป็นโค้งสุดท้ายบอกบ่ได้ดอกเพิ่นเพิ่นเกิดอยู่บ้านเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้ผิดเฮาก็เฮ็ดงานของเราตัวเลขก็ชัดเจนคือเก่านะคะอืมหนูก็ว่าเป็นปูนมันหนัก
อืมหนักแล้วบ่
มันไม่ใส่กันใส่ขอบใส่ขอบ
ต้องไปขอบไปขอบแล้วก็สิมาทาสี
อืม